สวัสดีครับต่าง Cloud Whisper ครับสำหรับ iPhone 17 Series ที่เพิ่งเปิดตัวไป เชื่อว่าน่าจะมีหลาย ๆ คนที่ได้รับเครื่องกันไปบ้างแล้วใช่ไหมครับ ส่วนใครที่ยังไม่ถึงวันรับเครื่องเนี่ยอดใจรออีกสักนิดนึงนะครับ เปิดตัวรุ่นใหม่ทั้งทีครับ วันนี้เลยอยากจะมาชวนคุยกันถึง 17 ทริคที่จะทำให้สามารถใช้งาน iPhone ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นในชีวิตประจำวันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น iPhone 17 Series รุ่นใหม่ หรือว่า iPhone ที่สามารถใช้ OS 26 ได้ เผื่อว่าชอบไอเดียไหนชอบทริคไหนนะครับ จะได้เลือกหยิบไปใช้กันได้ครับ 17 ทริควันนี้มีอะไรบ้าง ผมเล่าให้ฟังครับ ทริคแรกที่อยากแชร์เลยนะครับสำหรับใครที่เป็นสายพิมพ์ไวๆพิมพ์เร็วๆ แต่ว่ากดแป้นพิมพ์โดนบ้างไม่โดนบ้างเนี่ยอยากให้ลองเปิดสิ่งสิ่งหนึ่งครับที่เรียกว่า Haptic Feedback สำหรับคีย์บอร์ดนะครับจะเป็นการ reflex การสั่นของทุกการพิมพ์กลับมาครับช่วยให้เรารู้สึกได้ในเสี้ยววินาทีนะครับว่าเราพิมพ์ตัวอักษรนี้ไปแล้ว และพร้อมสำหรับการพิมพ์ตัวอักษรต่อไป ซึ่งหลังจากที่ผมเปิด Haptic Feedback ตัวนี้แล้วเนี่ยมันช่วยเพิ่มประสิทธิภาพและความแม่นยำในการพิมพ์ได้อย่างไม่น่าเชื่อจริงๆนะครับ ทริคที่ 2 ก็ยังคงอยู่กับเรื่องของการพิมพ์เหมือนเดิมนะครับ เคยเป็นกันไหมครับ เวลาที่เราพิมพ์จบประโยคยาวๆ สักประโยคนึงไปแล้วเนี่ย เราเพิ่งมาเห็นตอนสุดท้ายว่ามันมีคำคำหนึ่งหรือจุดเล็กๆ จุดหนึ่งที่เราพิมพ์ผิดอยู่ตรงกลางประโยค ซึ่งเราก็พยายามที่จะกดไปตรงคำที่เราสะกดผิดเพื่อลบและพิมพ์ใหม่ใช่ไหมครับ แต่บางทีเนี่ย iPhone เขาก็ไม่ยอมให้เราไปแก้คำตรงนั้นสักทีนะครับ ง่ายมากๆครับ ถ้าเราเห็นจุดที่เราพิมพ์ผิดเนี่ย เราแค่กดปุ่ม Space Bar ค้างไว้นะครับ ตัวแป้นพิมพ์มันจะเปลี่ยนเป็นเหมือน trackpad ย่อมๆครับ แล้วเราแค่ลากตัว cursor เนี่ยไปตรงบริเวณคำผิดที่เราจะแก้ไข จากนั้นก็แค่ลบและพิมพ์ใหม่ สะดวกมากและประหยัดเวลามากกว่าการที่ต้องลบทั้งประโยคและพิมพ์ใหม่ใช่ไหมครับ อันนี้แชร์กันไว้นะครับเผื่อใครยังไม่รู้ว่า iPhone ในมือเราเนี่ยสามารถทำแบบนี้ได้ครับ มาถึงเรื่องของแบตเตอรี่กันบ้างครับ ใน iOS 26 ก็มีฟีเจอร์ใหม่ๆ หลากหลายอย่างใส่เข้ามาให้เราในเครื่องด้วยครับ ซึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยก็คือทริคที่ 3 ของเรานั่นก็คือ Adaptive Power Mode เป็นฟีเจอร์ที่ให้เราแค่กดเปิดไว้ในตัวเครื่องครับ ตัวเครื่องก็จะช่วยคำนวณและปรับการใช้แบตเตอรี่ของ iPhone รวมถึงช่วยจำกัดการทำงานเบื้องหลังของแอปต่างๆ ทำให้สามารถยืดอายุของแบตเตอรี่ได้นานยิ่งขึ้น และสามารถเปิดโหมด Low Power ได้อัตโนมัติในตอนที่แบตเตอรี่ของตัวเครื่องลดลงเหลือ 20%นั่นเองครับ และนอกจากนี้ครับใน iOS 26 ธีม Liquid Glass ก็มีหน้าจอ Lock Screen ที่สามารถปรับแต่งได้เยอะมากๆ ใช่ไหมครับ ซึ่ง Always On Display ก็มีลูกเล่นในการปรับแต่งหน้าจอเช่นกัน โดยจะเป็นการปรับภาพให้พื้นหลังของเราเนี่ยมีความเบลอ เพื่อให้ความชัดของภาพไม่ต้องไปสู้กับ Notification หรือว่านาฬิกาบน Always On Display เพื่อให้สามารถมองเห็นได้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ ตั้งค่าได้ง่ายๆครับ เข้าไปที่ Setting เลือก Display and Brightness แล้วเลื่อนลงไปที่ Always on Display นะครับ จากนั้นกดเปิด Blur Wallpaper Photo ก็เรียบร้อยครับ ยังอยู่กันที่เรื่องของ Lock Screen นะครับ ถ้าเราลองมองที่หน้าจอบริเวณซ้ายล่างและขวาล่างเนี่ย เราจะเห็นได้ว่า iOS เขาอนุญาตให้เราใส่shortcut ของแอปพลิเคชันได้ทั้งหมด 2 แอปใช่ไหมครับ ซึ่งเราสามารถเลือกเปลี่ยนได้เองตามแอปพลิเคชันที่เราใช้งานบ่อยๆนะครับ โดยการตั้งค่าปกติก็จะมี Flashlight อยู่ที่มุมซ้ายล่าง และก็กล้องอยู่ที่มุมขวาล่างนะครับ ซึ่งส่วนตัวผมเลือกที่จะเอา Flashlight มุมซ้ายล่างออกไปครับ แล้วก็แทนที่ด้วย New Reminder แทนที่ทำให้ผมสามารถกดเพิ่ม Reminder จากหน้าจอ Lock Screen ได้แบบเร็วๆนะครับ ไว้เตือนในสิ่งที่เราต้องทำในเวลาที่เราต้องการใช้งานได้บ่อยสุดๆครับ ส่วน Flashlight ที่เอาออกไปจริงๆก็เป็นฟีเจอร์ที่ผมใช้งานบ่อยเหมือนกันนะครับ ก็เลยขอย้ายน้องเขาไปอยู่กับฟีเจอร์ Back Tap แทน เป็นฟีเจอร์ที่ให้เราเอานิ้วเคาะที่ด้านหลังของตัวเครื่องเพื่อเปิดฟีเจอร์การใช้งานตามที่เราตั้งค่าไว้ครับ เข้าไปที่เมนู Setting เหมือนเดิมครับ จากนั้นเลือก Accessibility แล้วก็เลือก Touch จากนั้นก็ Back Tap สามารถตั้งค่าได้ทั้งการเคาะแบบ 2 ครั้งและ 3 ครั้งนะครับ ว่าจะให้ตัวเครื่องทำงานด้วยฟีเจอร์ไหน ตามที่เราใช้งานบ่อยๆ ได้เลยครับ มาพูดถึงปุ่ม Action Button ที่ Apple ใส่มาให้ตั้งแต่ iPhone 15 รุ่น Pro กันบ้างนะครับ เป็นการเปลี่ยนจากปุ่ม Ring Silence ที่อยู่กับ iPhone มาตั้งแต่รุ่นแรกในปี 2007 ซึ่งพอเปลี่ยนทั้งทีครับ Apple ก็ได้ออกแบบให้มันสามารถเป็นได้มากกว่าปุ่มเปิดปิดเสียงทั่วไปสำหรับใครที่ไม่ได้มีความจำเป็นในการสลับการเปิดหรือปิดเสียงบ่อยๆเนี่ย ก็สามารถเปลี่ยนปุ่มนี้ให้ใช้งานในฟีเจอร์อื่นๆได้นะครับ เช่นการเปิดโหมดโฟกัส เปิดกล้อง เปิด Visual Intelligence ช่วยเราค้นหาข้อมูล และฟีเจอร์ต่างๆ อีกมากมายครับ ซึ่งในปัจจุบันที่ Apple ใส่มาให้ก็ค่อนข้างหลากหลายพอสมควรนะครับ แต่ก็หวังว่าในอนาคตผู้ใช้งานอย่างเราจะมีตัวเลือกของฟีเจอร์ที่ใช้กับ Action Button ได้มากขึ้น ให้เราได้เลือกหยิบมาใช้กันได้นั่นเองครับ ทริคต่อมาทริคที่ 8 ครับ เป็นเรื่องที่เชื่อว่าน่าจะมีอีกหลาย ๆ คนที่ยังไม่รู้นะครับว่า iPhone ของเราเนี่ยปิดเครื่องยังไงครับ เพราะในการใช้งานปกติส่วนใหญ่ถ้าไม่ได้มีปัญหาอะไรเราก็จะเปิดเครื่องใช้งานกันยาว ๆ เลยใช่ไหมครับ การปิดเครื่องใน iPhone ทำได้ทั้งหมด 3 วิธีนะครับ วิธีแรกก็คือเข้าไปที่เมนู Setting แล้วก็เลือก General เลื่อนลงมาล่างสุดจะเจอกับปุ่ม Shutdown ให้สามารถกดปิดได้ทันทีครับ วิธีที่ 2 คือการกดปุ่ม Power และปุ่มลดเสียงพร้อมกันนะครับ และวิธีสุดท้ายคือการกดปุ่ม Power 5 ครั้งติดกันนั่นเองครับ ซึ่งนอกจากจะเป็นปุ่มสำหรับเปิดปิดเครื่อง ยังสามารถใช้ในเคสฉุกเฉินได้ด้วยนะครับ กรณีที่เราเกิดอุบัติเหตุต่างๆ ก็สามารถใช้ทริคนี้เพื่อเปิด Medical ID หรือว่าโทรหา Emergency Call เพื่อขอความช่วยเหลือ ถึงแม้จะเป็นฟีเจอร์ที่ไม่มีใครอยากใช้ แต่ก็เผื่อจะเป็นประโยชน์กับเราในสักวันหนึ่งได้นั่นเองครับ มาถึงเรื่องกล้องกันบ้างครับ ฟีเจอร์ของ Camera Control ที่สามารถปรับระยะการซูมได้ ปรับการตั้งค่าต่างๆของกล้องได้ ถ้าของใครไม่สามารถใช้งานได้เนี่ย ลองเข้าไปตั้งค่าตามนี้นะครับ เข้าไปที่ Setting เหมือนเดิมครับ จากนั้นไปที่ Camera แล้วก็เลือก Camera Control จากนั้นกดเปิด Camera Adjustment เท่านี้ก็สามารถใช้งานฟีเจอร์ที่ซ่อนอยู่ในปุ่ม Camera Control ได้ตามปกติแล้วครับ iPhone 17 Series ทุกรุ่นใน line-up ปีนี้นะครับ ให้ความละเอียดของกล้องขั้นต่ำมาอยู่ที่ 48 ล้านพิกเซล ซึ่งถ้าเราไม่ได้ใช้ความสามารถตรงนี้เนี่ย ก็จะน่าเสียดายไปสักนิดหนึ่งใช่ไหมครับ ซึ่งมันต้องทำการตั้งค่าเพิ่มเติมนิดหนึ่งนะครับ ในทริคที่ 10 นี้ผมเลยจะพาไปดูว่าต้องตั้งค่ายังไงพร้อมกันครับ เข้าไปที่เมนู Setting นะครับ แล้วก็เลือก Camera จากนั้นกดเข้าไปที่ Format หรือว่ารูปแบบในภาษาไทยครับ จะเห็นปุ่ม Pro RAW and Resolution Control กดเปิดได้เลยนะครับ พอสลับกลับมาที่แอปกล้องเนี่ย ก็จะเห็นได้เลยว่ามีตัวเลือกเพิ่มเติมขึ้นมาที่มุมซ้ายบน ให้เราสามารถเลือกกดได้ว่าอยากได้ไฟล์ HEIC หรือว่าไฟล์ RAW ที่ความละเอียด 24 ล้านพิกเซล หรือว่าเต็ม 48 ล้านพิกเซล ทำให้สามารถถ่ายรูปด้วยกล้องในระยะ 1x และ 4x ได้เต็มประสิทธิภาพของตัวกล้องนั่นเองครับ ส่วนฟีเจอร์ Dual Capture ฟีเจอร์ใหม่ล่าสุดบน iPhone 17 Series สำหรับสาย Content Creator เนี่ย ก็สามารถเลือกใช้งานได้ง่ายๆในการถ่ายแบบวิดีโอนะครับ แค่กดตรงคำว่าวิดีโอและเลือก Dual Capture จากนั้นก็พร้อมถ่ายคอนเทนต์ทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังในเวลาเดียวกันได้เลยครับ สำหรับใครที่ชอบค้นหาข้อมูลบนอินเทอร์เน็ตนะครับ ก็ไม่ต้องเปิดแอป Safari หรือว่าแอป Chrome อีกต่อไปครับ เพราะว่าสามารถใช้งานฟีเจอร์ Spotlight Search หรือว่าปุ่ม Search ที่อยู่ด้านล่างของหน้าจอค้นหาข้อมูลได้ทันที และมากกว่านั้นเนี่ยคือยังทำหน้าที่เป็นเครื่องคิดเลขแบบเร็วๆ ให้เราได้ด้วยนะครับ ซึ่งหากใครต้องการไปคำนวณต่อด้วยสูตรที่มันซับซ้อนกว่าแป้นพิมพ์ปกติเนี่ยก็สามารถกด Enter เพื่อให้เครื่องพาเราไปที่แอป Calculator ต่อได้ทันทีครับ มาต่อกันที่ทริคที่ 13 ครับ กับแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า Shortcut เป็นแอปพลิเคชันการทำ Automation หรือคำสั่งอัตโนมัติบางอย่างเมื่อเกิดบางอย่างขึ้นนะครับ มีประโยชน์มาก ๆ ครับ ยกตัวอย่างเช่นถ้าเราเป็นสายล็อกหน้าจอแนวตั้งเสมอเนี่ย ก็สามารถตั้งให้เครื่องปลดล็อกการหมุนหน้าจอเพื่อให้เราสามารถดู YouTube แบบเต็มจอในแนวนอนได้ หรือตั้งค่าให้เราปิดการใช้งานสัญญาณ Wi-Fi เมื่อตอนที่ออกจากบ้าน และให้กลับมาเปิดใหม่ตอนที่เราถึงบ้านได้นะครับ เรามาลองดูกันว่าต้องตั้งค่ายังไงนะครับ วิธีการคือเข้าไปที่แอป Shortcut ครับ แล้วเลือกเมนู Automation ด้านล่าง กดเครื่องหมายบวกครับ จากนั้นเลือกที่หัวข้อ Leave แล้วก็เลือก Location ที่อยู่ของเราครับ ทีนี้มาต่อกันที่ว่าเมื่อออกจากบ้านแล้วจะให้เครื่องทำอะไรครับ กดไปที่ Create New Shortcut และค้นหาคำว่า Set Wi-Fi จากนั้นแค่เปลี่ยนจาก On เป็น Off เท่านี้เราก็จะได้คำสั่งในการปิด Wi-Fi เมื่อออกจากบ้าน ป้องกันไม่ให้ตัวเครื่องเนี่ยไปต่อ Wi-Fi เอง ซึ่งถ้าต้องการตั้งค่าให้กลับมาเปิด Wi-Fi เมื่อถึงบ้านก็สามารถทำแบบเดิมได้เลยนะครับ แค่เปลี่ยนจากการเลือก Leave เป็น Arrive และเปลี่ยนจากการเลือก Off เป็น On เท่านั้นเองครับ แต่ต้องบอกกันไว้สักนิดนึงนะครับว่าสำหรับใครที่ใช้ Apple CarPlay เนี่ย Automation นี้อาจจะไม่ work สักเท่าไหร่ครับ เพราะเมื่อคุณปิด Wi-Fi เนี่ยจะไม่สามารถต่อกับ Apple CarPlay ได้อัตโนมัตินั่นเองครับ ทริคต่อมาเป็นเรื่องของปฏิทินที่เราสามารถแยกประเภทและแยกสีของปฏิทินได้โดยการกด Add Calendar และตั้งชื่อ เลือกสีเพื่อให้เห็นความแตกต่างของแต่ละหมวดได้แบบชัดเจนนะครับ ส่วน Reminder ก็ยังสามารถเอาเข้ามาไว้ใน Calendar ของเราได้เช่นกันครับ แค่กดที่ Schedule Reminder ในปฏิทินก็จะรวมเอา Reminder ที่เราตั้งไว้แล้ว เข้ามาอยู่ในปฏิทินทันทีนั่นเองครับ ต่อมาเป็นแอปพลิเคชันใหม่ที่เพิ่งถูกเพิ่มเข้ามาใน iOS 26 นะครับ ที่เชื่อว่าน่าจะมีหลาย ๆ คนที่มีโอกาสได้ใช้งานแน่นอนครับ นั่นก็คือแอปที่มีชื่อว่า Preview เป็นแอปพลิเคชันสำหรับเอาไว้สแกนเอกสารได้แบบเร็ว ๆ ครับ และที่สำคัญคือมันใช้งานง่ายมาก ๆ แค่เปิดแอปขึ้นมาแล้วเลือก Scan Documents นะครับ จากนั้นก็แค่วางกล้องบนเอกสารที่เราต้องการสแกน ซึ่งตัวเครื่องเนี่ยจะทำการคำนวณและตัดขอบเอกสารให้อัตโนมัติ ได้รูปออกมามีคุณภาพไม่แพ้ไฟล์สแกนกับเครื่องถ่ายเอกสารเลยนะครับ และถ้าต้องการปรับมุมมองระยะของขอบกระดาษก็สามารถทำได้ด้วยตัวเองเพิ่มเติมอีกด้วยครับคำแนะนำเล็กๆในการใช้แอปนี้ครับก็คือการวางเอกสารไว้บนพื้นผิวเรียบ ตั้งกล้องให้ตรง แค่นี้ก็จะได้ไฟล์เอกสารสำหรับการนำไปใช้งานต่อได้ง่ายๆแล้วครับ ต่อมาเป็นเรื่องของ Screen Capture หรือว่าการแคปหน้าจอนะครับ ใน iOS 26 นี้ครับ เราสามารถเลือกได้แล้วนะครับ ว่าเราจะแคปหน้าจอแล้ว crop ต่อให้เหลือเฉพาะในส่วนไหนที่เราต้องการ เขียนวาดหรือว่าเซ็นบนหน้าจอได้ หรือว่าแคปมาแล้วสามารถใช้ Apple Intelligence ในการช่วยค้นหาว่าสิ่งนี้คืออะไร เพิ่มความสะดวกสบายในการใช้งานครับ และเผื่อว่าใครยังไม่ทราบนะครับ iPhone สามารถแคปหน้าจอแบบยาวๆ ได้เหมือนกันครับ วิธีการทำก็ไม่ยากเลยนะครับ แค่เลือกเปลี่ยนจากเมนู Screen เป็น Full Page และถ้าความยาวของรูปทั้งหน้าที่เราแคปมามันมีบางส่วนที่เราไม่ต้องการเนี่ย ก็สามารถเลือกไอคอน Crop แล้วเข้าไปตัดให้เหลือแค่เฉพาะส่วนที่ต้องการได้ครับ ทริคที่ 17 ทริคสุดท้ายที่เอามาฝากกันในวันนี้นะครับ มีชื่อว่า Hide Distracting Items บน Safari ครับ คือฟีเจอร์ที่จะเป็นการซ่อนคอนเทนต์ต่างๆ ที่เราไม่ต้องการอย่างเช่นโฆษณาบนเว็บไซต์ที่เรากำลังอ่านอยู่นะครับ เพื่อให้เราสามารถอ่านได้smooth มากขึ้น หรือถ้าเราต้องการแคปหน้าจอข้อมูลบางอย่างเนี่ย บางทีมันก็จะมีโฆษณาขึ้นมาคั่นที่ทำให้เรารู้สึกว่าข้อมูลมันไม่ต่อเนื่องกันสักเท่าไหร่นะครับ ทำได้ง่ายๆเลยครับ แค่กดปุ่มเมนูทางด้านซ้ายของ URL ที่บริเวณด้านล่างใน Safari แล้วก็เลือก Hide Distracting Items ครับ ตัวเครื่องก็จะให้เราเลือกครับว่า part ไหนของหน้าจอที่เราอยากจะซ่อนนะครับ กดเลือก 1 ครั้ง จากนั้นกด Hide แค่นี้มันก็จะซ่อนคอนเทนต์นั้นบนหน้าจอให้เราสามารถอ่านหรือว่าแคปหน้าจอที่มีคอนเทนต์ต่อเนื่องตามที่เราต้องการได้ และต้องบอกเลยครับว่า UI มันสวยงามมากจริงๆครับ หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าจะเป็น 17 ทริคที่มีประโยชน์ในการใช้งาน iPhone เครื่องใหม่และเครื่องปัจจุบันของทุกคนครับ หรือถ้าใครมีทริคไหนที่เราไม่ได้พูดถึงในวันนี้ใช้งานแล้วชอบเนี่ยลองคอมเมนต์บอกที่ใต้คลิปนี้กันไว้หน่อยนะครับ วันนี้ขอลาไปแล้วครับ ผมตั๋ง Cloud Whisper สวัสดีครับ